นะคะ ขอสวัสดีท่านรอง ผู้อำนวยการนะคะรองจินดานะคะ แล้วก็คณะครู ของสายชั้นมัธยมนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะ ก็ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ประทับใจมาก พูดไม่ออก ค่ะ ถึงแม้ว่าครูจะ ดุบ้าง บ่นบ้าง ปากไม่ดีบ้าง ว่าอะไรแรงๆ กระทบกระเทือนจิตใจบ้าง ก็ ครูรัก อยากให้ทุกคน ผ่านพ้นมือไป แล้วได้ดีม.3ที่ครูตักเตือนทุกครั้ง ครูคิดว่าหนูจำได้ นะคะ แล้วก็ อยากให้ เด็กๆลูกๆของคุณครู นะคะ จบออกไปจากที่นี่แล้วเป็นคนดีมีงานทำนะลูกนะ ใครที่ดีอยู่แล้ว ประพฤติดีอยู่แล้ว ให้รักษาความดี สิ่งที่ตนเองได้ทำมานั้นให้ตลอดและคงอยู่ต่อไป ใครที่ยังไม่ดีพอให้ปรับปรุงตัวนะคะ โดยเฉพาะม.3 อีกแค่ไม่กี่เดือนหนูก็จะจบจากที่นี่ไม่เรียบร้อยนั่นคือสิ่งที่ครูเป็นห่วง เนาะยังติดสูงติดลอยอยู่ ที่ครูจำจี้จำชัยที่ครูคอยบอก คอยว่าคอยตี ครูอยากให้หนูจบไปแบบสบายๆตัวอย่างทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม.3 เนาะม.1 ม.2 ทุกคนมีตัวอย่างให้เห็นอยู่ทุกๆปี ยังรักทุกคนเหมือนเดิมเนาะ ใครติดตามครูได้เนาะโซเชียลครูเล่นตลอดเลยนะคะ Facebook ยังติดตามได้อยู่นะคะ ใครที่มี Facebook ครูเนาะนะคะ ก็เราพูดคุยมีปัญหาปรึกษาได้ ปรึกษาปัญหา ชีวิตของตัวเองอัปเดตชีวิตพูดคุยอะไรกันได้ เนาะไม่มีปัญหาเราไม่ได้ห่างเราไม่ได้จากกัน ไปไกลขนาดนั้น
เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ
พร้อมก่อน ยิ้ม